ขึ้นรถไฟฟ้าลงรถเมล์เขาบอกว่าในซอยเอกมัย 19 มีร้านลับอยู่ร้านหนึ่งบอกก่อนนะทุกคนว่าถ้าเกิดว่าใครอยากมาร้านเนี้ยจะต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเขามีอยู่แค่ 2 โต๊ะรับลูกค้าได้แค่ 8 คนเท่านั้น มาแล้วเมนูแรกของเรากับพิคันย่าสเต็กเนื้อพิคันย่าที่ผ่านการหมักและซูวีมาอย่างใจเย็นของเชฟทำให้ได้เนื้อนุ่มอร่อยมากทุกคน มาต่อกันที่เมนูที่ 2 เลยกับซี่โครงหมูตุ๋นเบียร์แค่ชื่อก็น่ากินแล้วไหนมาลองหน่อยสิ หอมละมุนลิ้นมากแม่ ตามมาติดๆด้วยคาซาดิยาเห็ดทรัฟเฟิลชีสเห็นชีสว่าแน่นแล้วเห็ดทรัฟเฟิลก็ไม่ได้มาแค่กลิ่นนะทุกคน ส่วนเมนูนี้น้องๆที่ร้านบอกว่าขายดีตลอดกาลกับสปาเกตตี้ spicy bacon แบบนี้สิที่เรียกว่าเส้น al dente แบบที่อยากกิน หอมเครื่องเทศลงตัวสุดๆ ยังไม่อยากอิ่มเลยแต่ของหวานมาแล้วกับเบอร์เบอร์ช็อกโกแลต terrine ช็อกโกแลตไร้แป้งเนื้อเนียนมากทุกคน โอ้โหยั่วน้ำลายสุดๆ ถ้าไม่ติดว่าต้องจองล่วงหน้าพี่อยากจะบอกน้องว่าขอหิ้วกลับบ้านสักปอนด์ได้ไหมแล้วที่ตามล่าหาพิกัดร้านจนเจอ อยากมาตามรอยความอร่อยกับกล้วย ตามมาได้เลยที่ Good Weekend 127 จ้า